เฮ้ยแก ช่วยหน่อยดิแบบมันน่าสงสารมาก
เก๋ทำยังไงดีอะฉันมีแบบหมา
โหพี่เก๋เอาจริงเหรอ
เหมือนเขาเป็นนางฟ้ามากๆอ่ะ
มูลนิธิ เดอะวอยซ์ มันยังมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องการคน support
เราสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วเราเองก็อยากช่วยสัตว์ แล้วพอได้มี pop-up ของ The Voice ขึ้นมาแล้วเราก็เลยเข้าไปดูเนื้อหาข้างใน เราก็เห็นมีหมาแมวอะค่ะ แล้วเราก็คิดว่า เฮ้ย เราทำอะไรได้บ้างอะที่จะช่วยเขา แล้วเราก็เลยเริ่มต้นจากจุดนั้นขึ้นมาเลย
รู้จักจากที่เพื่อนแนะนำค่ะ แล้วก็ได้เห็นผ่านสื่อมาค่ะ มูลนิธิ เดอะวอยซ์ มันยังมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องการคน support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องการดูแลหมาแมวที่เจ็บป่วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรามี ศักยภาพที่จะสามารถ support ได้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
รู้จัก The Voice ตั้งแต่คุณเก๋เนี่ยค่ะมาทำโครงการนี้ แล้วก็จริงๆเมื่อก่อนเราก็ช่วยพวกสุนัขด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเรามีดูแล สุนัขอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยคุยกับคุณเก๋ตลอดเลยว่าเอ๊ะจะเอาไปทำหมันที่ไหน เป็นจุดที่สนใจที่ว่าสิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ดี ก็เลยคิดว่าอยากที่จะมาจอยด้วย
โมก็เป็นหนึ่งในคนที่รักสัตว์เนาะแล้วก็ถ้าได้มีโอกาสได้ช่วยเป็นกระบอกเสียงหรือว่าได้ช่วยให้ คนได้รู้จัก The Voice มากขึ้นโมว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
รู้จักได้ยังไงก็ต้องเท้าความไปถึงว่าตองสนิทกับเก๋มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเก๋จะทำโครงการอะไรแบบนี้เขาก็จะเล่าให้เราฟัง แล้วก็เริ่มมาจากแรก ๆ ด้วยกันเลยอะค่ะ ตองเป็นคนเลี้ยงสุนัข ด้วย แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบผูกพันนะคะพอเวลาเราเห็นภาพหรือว่าเห็นอะไรที่มันแบบไม่ค่อยยุติธรรมกับสิ่งที่เรารักอะ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากให้มีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้เรา และ The Voice เนี่ยก็ตรงจุดพอดีค่ะ แล้วก็เป็นของเพื่อนเราด้วย
หอมรู้จักผ่านทางโซเชียลก่อน แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่ช่วยเหลืออะไรแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วก็มารู้ที่หลังว่าเป็นของพี่เก๋ มีโอกาสได้เจอพี่เก๋ก็เลยสนิทกัน แล้วก็รู้ว่าแบบเหมือนเขาเป็นนางฟ้ามากๆอ่ะมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราช่วยเราไม่ได้ช่วยแค่หมาละเราอยากช่วยเขาด้วยอ่ะอยากให้เขามีกำลังใจที่จะทำงานแบบนี้ต่อไป เพราะว่าเราก็กลัวเขาจะส่งต่องานนี้ให้กับเราเหมือนกัน <laughs> เราก็เลยต้องผลักดันเขา
คือบูมรู้จัก The Voice นะคะจากการที่ว่าบูมเนี่ย ได้มีคลิปไวรัลเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็คือว่าบูมเนี่ยได้แบบว่าเมาแล้วก็อุ้มหมากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยบูมอะก็รู้จักกับพี่เก๋อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าพี่เก๋คือหนูขอคำปรึกษาหน่อยในการเลี้ยงหมาเพราะว่าบูมอะได้หมูทะอะค่ะเป็นหมาตัวแรกในชีวิตเลยแล้วทีนี้ก็ด้วยความที่แบบว่าเอ้ยพี่เก๋หนูอยากจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะทำบุญบริจาคให้กับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้มารู้จักกับแบบ The Voice แบบจริงจังตอนที่บูมเจอแบบหมูทะเลยอะค่ะ
รู้จัก The Voice ได้จาก พี่เก๋ชลดาเนี่ยนะคะก็จริงๆก็ เราเป็นเพื่อนในโซเชียลมีเดียกันมานานแล้ว แล้วก็เอาเข้าจริงที่เริ่มรู้สึกสนใจก็คือช่วงที่พี่เก๋เขาทำเรื่องร่างกฎหมาย ช่วงนั้นน่ะก็จะเห็นความจริงจังของแกอะไรเงี้ยเราตอนนั้นเนี่ย เหมือนว่าทำทอล์กกระเทยแล้วมั้งก็เลยลองชวนพี่เก๋มานั่งพูดคุยมาคุยในรายการไหมเพื่อจะได้โปรโมทสิ่งเหล่านี้ด้วยอะไรเงี้ยก็นั่นก็คือทำให้แบบทั้งได้รู้จักแล้วก็สนิทสนมกับทางมูลนิธิ The Voice มา
โดยส่วนตัวนะคะก็คือรู้จักแล้วก็สนิทกับพี่เก๋อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอพี่เก๋โทรมาคุยนะคะ เรื่องที่จะทำโครงการ Friend of the Voice นะคะ ก็ตอบตกลงทันทีค่ะ
ได้รู้จักการมีโอกาสไปออกอีเวนต์ในการเดินแบบ สมัยแรก ๆ เลย เมื่อประมาณสักน่าจะมี 5-6 ปีที่แล้ว ทีนี้ก็เลย หลังจากนั้นก็เลยได้ช่วยมูลนิธิ The Voice ตลอดมาค่ะ
เราสองคนเป็นคนที่รักหมามากๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีลูก แล้วลูกเราก็เหมือนกับหมาที่บ้านนี่แหละสองตัวนั้นเป็นหมาที่โชคดีมาก ที่ได้มาเจอเราสองคน แต่แค่รู้สึกว่ายังมีหมาเยอะแยะเลยที่ขาดความอบอุ่น ขาดความรักโดนรังแกอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดมันจะมีอะไรสักอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับน้องหมาเหล่านี้เราก็ยินดีช่วยครับ
รู้จักได้ไง
แนทรู้จักเพราะว่ารู้จักจากพี่เก๋แหละ
อืม
ก็คือเราสองคนสนิทกับพี่เก๋มานานแล้ว แล้วก็รู้ว่าแบบ The Voice แบบ ทำอะไร มีประโยชน์ กับสังคมยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือจริงๆเราก็ได้รับข้อมูล
อืม
อ่ะถ้าจะพูดตรงๆนะก็จะได้ยินข้อมูลเยอะจากพี่เก๋เวลาเจอกันเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าแบบเฮ้ยแกมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นนะอะไรเงี้ย
อืม ใช่คล้ายๆกัน แต่คือ เสียงอาจจะไม่ได้เป็นแบบ เฮ้ยแกมันเฮ้ยแก ช่วยหน่อยดิแบบมันน่าสงสารมาก <laughs> จากนั้นเราก็ช่วยแกมาเรื่อยๆนะตรงไหนที่เราช่วยได้เราก็พยายามจะช่วย
ได้รู้เรื่องราว The Voice มาจากพี่แต้วเนาะเพราะว่าเราสนิทกันแล้วก็มีการแบบพูดคุยกันเรื่อยๆ เรื่องเกี่ยวกับมูลนิธินะคะแล้วก็ The Voice จริงๆ คือก็ดังอยู่แล้วเป็นมูลนิธิที่ดังอยู่แล้วก็ทำมานานถึง 10 ปี ฉะนั้นมันมีไม่กี่มูลนิธิของที่ช่วยเหลือสัตว์เนี่ยที่ active มานานขนาดนี้ด้วยตัวของ reputation ของ The Voice ซึ่งจิตาก็รู้จักอยู่แล้วหลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้วเช่นกันค่ะ
โอ้โห The Voice เนี่ยจ้าจ๋ารู้จักเริ่มต้นเลยคือจากพี่เก๋ชลดา นะคะแล้วก็พี่เก๋บอกว่ามีกิจกรรมที่แบบดีๆในการช่วยสัตว์แต่บอกโหพี่เก๋เอาจริงเหรอเพราะว่าสัตว์เนี่ยมันพูดไม่ได้บางทีเราจะรู้อาการต่างๆของเขาเนี่ยมันยากเขาบอกว่าแต่พี่จะทำแต่ว่าโอเคถ้าเกิดพี่เก๋ทำแต่ก็จะทำด้วยทีนี้ก็เลยกลายเป็นเราได้รู้จัก The Voice Foundation แล้วเราก็มาร่วมกิจกรรมเยอะมากทำมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเดินแฟชั่นโชว์มีการแชร์โพสต์ต่างๆหรือว่ามีการอุดหนุนสินค้าอะไรเงี้ยค่ะจ๋าก็จะกับพี่จิ๊บเนี่ยก็จะร่วมกันนะคะ support พี่เก๋ชลลดาตลอด
จริงๆเห็นความตั้งใจค่ะของพี่เก๋แล้วก็คุณแต้วแล้วก็ทีมงานด้วยค่ะที่ ตั้งใจทำทุกๆโครงการเลย เพื่อสัตว์จร แล้วกิฟก็คิดว่าการให้อะค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมอบสู่สังคมเหมือนกัน
เรามีพี่เก๋เป็นไอดอลก่อนแล้วกัน คือเราเห็นพี่เก๋ช่วยเหลือเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือสัตว์นะคะ คือตั้งแต่น้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์จรอื่นๆอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอณวันที่มาเป็นมูลนิธิ The Voice Foundation หรือว่า The Voice เสียงจากเราเนี่ยนะคะ คือเราก็รู้สึกว่าโหเฮ้ยพี่เราเดินทางมาถึงการเป็นการก่อตั้งเป็นมูลนิธิในการช่วยเหลืออย่างจริงจังและเป็นระบบระเบียบมากขึ้นด้วย ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มแล้วก็เห็นก่อนเลยจากสิ่งที่พี่เก๋เป็นคนก่อตั้งมูลนิธินี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าคือเราเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้ไปตามบ้านพักพิงต่างๆที่อาจจะแบบอยู่ดีๆก็ขึ้นมาใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ติดตามว่ามูลนิธิ The Voice เนี่ยเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมวหรือว่า สรรพสัตว์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปดูข้อมูลก็เลยเข้าไปแล้วก็ follow page follow IG ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ได้ติดตามข่าวสารตลอดค่ะ
ด้วยความที่สนิทกับเก๋มา 20 ปีแล้ว และสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าน้อยคนในประเทศไทยจะกล้าทำเพราะฉะนั้นอะไรที่เราช่วยได้แล้วเราเป็นคนที่รักหมาไม่มีลูก แล้วเรามีหมาสองตัวเรารักมากมากมากยิ่งกว่าลูกอีกก็จะเข้าใจเลยว่าคนที่เขารักสัตว์เนี่ยและอย่างที่เก๋บอกคือสัตว์ที่ไม่มีเสียงนะมันสำคัญขนาดไหนเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกระบอกเสียงให้เราครับ
ค่ะมีเพราะว่าเราตั้งแต่นั้นต้นมาเนี่ยเราเองก็จะดูว่าเคสไหนที่มันค่อนข้างรุนแรงหรือเคสไหนที่เราดูแล้วว่า ไม่น่าจะมีใครรับต่อได้หรือว่าน้องหมาหรือน้องแมวที่เขาจะต้องพิการซ้ำซ้อนเยอะมากจนที่เราเชื่อว่า บางคนเขาจะ support ไม่ได้ support จนถึงน้องเสียเลยนะคะเราเลยจะเลือกเคสที่ยากลำบากมากสำหรับคนที่จะไปช่วยเราอ่ะจะไปเลือกเคสนั้นเลย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมกับมูลนิธิค่ะ
ร่วมไปตรงนี้ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าก็เคยแค่ใช้บริการหรือใช้คำปรึกษาเท่านั้นเองค่ะ
มีเยอะเลยอ่ะหนึ่งก็น่าจะเริ่มจากที่ช่วยบริจาคเงินให้กับน้องๆเนอะและหลังจากนั้นเวลาโมไปไหนโมเห็นน้องที่ต้องการความช่วยเหลือโมก็จะโทรหา The Voice ให้เขาช่วยมาดูหรือช่วยส่งคนมา จับน้องไปรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประสบการณ์ที่ร่วมกับมูลนิธิ The Voice นะคะมีหลายครั้งมากที่แบบ พอเพื่อนรู้ว่าเราอ่ะสนิทกับเก๋ก็จะแบบว่าเฮ้ยตองเนี่ยข้างบ้านอ่ะเขาแบบไม่เหมือนไม่เลี้ยงสุนัขเลยเนี่ยทำยังไงดีช่วยแจ้งเก๋ให้หน่อยได้ไหมหรือไปเจอสุนัขข้างถนนก็จะแบบเฮ้ยเธอเราช่วยไม่ทันว่ะเราต้องแบบไปทำงานแล้ว The Voice ช่วยหน่อยได้ไหมหรือมีคนติดต่อเข้ามาทางตองก็มีเพราะว่ารู้ว่าเราก็แบบสนิทกับโครงการเก๋อะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบขอความช่วยเหลือ
ส่วนใหญ่หอมจะเป็นแบบรับเคสอะค่ะ เคสที่รับก็แบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยถ้าเราเหมือนแบบโอเคไม่ต้องไปเรียรายเคสนี้เดี๋ยวฉันเอามาเองเดี๋ยวหอมทำเองอะไรเงี้ยค่ะ
ล่าสุดบูมก็อุปการะนะคะ หมาของพี่ซันนี่ยูโฟค่ะทั้งสองตัวลิชชี่มันนี่ค่ะก็คือว่า ตอนนี้บูมก็ได้อุปการะตอนที่แบบว่าเขายังช่วงหาบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็อุปการะทั้งหมดเลยค่ะ
เออจริงๆกระต่ายตัวที่เลี้ยงอ่ะ ตัวหนึ่งก็คือมาจากพี่เก๋เหมือนกันก็คือเป็นกระต่ายที่เหมือนไปเจอจากวัดอย่างเงี้ยตาจะบอด แล้วก็เอามารักษาปุ๊บ ก็ หาบ้านซึ่งเชื่อไหมว่าแม้แต่คนเลี้ยงกระต่ายเองบางทีข้อจำกัดในการแบบเอาน้องๆเหล่านี้มาอยู่ที่บ้านมันก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ย
ที่ร่วมกับมูลนิธิใช่ไหมคะก็จะเป็นในส่วนของผู้บริจาคช่วย support ในโครงการของพี่เก๋มากกว่าค่ะ
ประสบการณ์ในการส่วนใหญ่จะเป็นการจัดอีเวนต์กิจกรรมต่างๆของทางมูลนิธิมากกว่านะคะแล้วก็อย่างเช่นการเดินแบบหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมที่เราบริจาคให้กับมูลนิธิโดยการโอนผ่านบัญชีอันนี้ก็โอนช่วยเหลือมาตลอดค่ะ
นอกเหนือจากที่จะคอยแชร์ information ต่างๆ ให้แล้วเนี่ยเคยเป็นลูกค้าใช่ไหมเรียกเป็นผู้สนับสนุน สนับสนุนกล่อง Happy Box อะไรอย่างเงี้ยซื้อแจกเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ดี
เล่าเรื่องเกาะพะงันดิที่เราไปเที่ยวเกาะพะงันกันอะแล้วให้อุ้มหมากลับมา
อ๋อใช่ฮะแกก็ได้มีเรื่องอย่างเงี้ย เรื่อยๆหมาที่หน้าหาดมันแบบช่วงโควิดเจ้าของมันต้องถูกส่งกลับไปที่ต่างประเทศ <laughs> มันกลายเป็นหมาจรมันก็งง แล้วก็พี่เก๋ก็ไปเที่ยวพอดีก็เลยแบบรู้สึกสงสารมันก็ต้องแบบเอามันกลับกรุงเทพมา
ไม่แล้วให้เราเอากลับมา
แล้วก็เราอ่ะเราต้องขับรถเอาหมาให้เขากลับมาอะไรเงี้ย
มีเยอะมากเพราะว่าที่บ้านตัวเองเนี่ยก็จะมีในซอยมีน้องหมานะคะก็มีเคสที่แบบคนรู้จักหรือว่าคนที่ติดตามใน Facebook อย่างเงี้ยซึ่งเห็นอยู่แล้วว่าเราก็มีไปช่วยตามมูลนิธิไปช่วยตามบ้านพักพิงก็มีแจ้งมาว่ามีเคสตรงเนี้ยพี่เอิญมีใครพอจะไปช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนึกถึงที่แรกเลยก็คือ The Voice
The Voice สำหรับทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันว่า The Voice เท่ากับพี่เก๋ เมื่อเราเป็นเพื่อนพี่เก๋อะพี่เก๋ต้องการให้เราช่วยอะไร เราก็จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุด
คือหมอทำงานเกี่ยวกับเรื่องความงามนะคะมา20 ปีแล้วหมอเห็นความงามในมนุษย์มาก ทุกคนมีความงามในใจหมด หมอก็จะมีการลง ad Facebook เวลาที่หมอจัดโปรอะไรเนี่ย หมอก็จะ ลดราคาให้คนไข้จริงๆนะคะ แต่ว่าส่วนที่กำไรน้อยลงหมอเองก็จะเอากำไรที่น้อยลงอีกเนี่ยไปแบ่งให้กับทาง The Voice แล้วก็บอกคนที่มาใช้บริการว่านั่นคือสิ่งที่เขาได้เขาได้ช่วยเหลือสัตว์นะ ในขณะเดียวกันเขาเองก็ได้ความงามกลับไป ซึ่งหมอว่าเขา happy
ของอีกนะคะก็คือด้วยมีมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะมีคณะสัตวแพทย์อยู่แล้ว ทางคณะเองก็ยินดีที่จะออกหน่วยร่วมกับมูลนิธินะคะในการทำหมันหมาแมว และนอกจากนั้นโชคดีติ่มซำก็คือร้านโชคดีนะคะก็ยังจะช่วยระดมทุนในการหาเงินที่จะเอามา support ในเรื่องการทำหมันหมาแมวด้วยค่ะ
ก็คิดว่ามีอยู่หลายอันมากเลยเพราะจริงๆแล้วตัวเองมันมีมูลนิธิของปอด้วยแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับผู้อย่างนี้นะคะ คิดว่าของทาง The Voice เนี่ย น่าจะ raise เงินในการที่อาจจะออกในบูธหรืออะไรเงี้ยค่ะที่ว่าเวลามีบูธของมูลนิธิอะไรเงี้ยช่วย raise เงินแล้วก็ช่วยกระจายข่าวไปให้มากขึ้นแล้วก็อีกทางหนึ่งคือมีพวกเพื่อนที่สนใจที่จะทำบุญกับ สุนัขหรือว่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเราก็จะเป็นกระบอกเสียงให้ว่าให้ช่วยมาลงที่นี่
โมจะจัดงานที่เป็น Art Space ของสามีโมนะคะ เป็นชื่อ One Wall Art Foundation เราจะร่วมกับ ทางศิลปินขายภาพและเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยรายได้ทั้งหมดไปช่วย เข้ามูลนิธิให้กับน้องๆค่ะ
จะบอกว่าจริงๆเนี่ยโครงการนี้ พี่ถือว่าเป็นตัวแถมของกลุ่ม ไม่ว่าโครงการไหนจะทำอะไรแล้วต้องการอยากได้ตัว support พี่ก็จะไปช่วยทุกคนค่ะตอนนี้เก๋บอกว่าตองทุกคนพูดถึงแกมากเพราะทุกคนดีใจว่า ฉันมีคนมาช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โครงการครั้งนี้ค่ะบูมคิดว่าบูมจะทำโครงการอิ่มนี้เพื่อน้องค่ะก็คือว่าถ้าใครนะคะที่มาทานร้านหมูกระทะเธอกระทะบูมนะคะบูมก็จะแบ่งส่วนหนึ่งอะค่ะไว้บริจาคแล้วก็เดี๋ยวจะมีเติมให้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็แน่นอนบูมคิดว่าบูมไม่ได้จบแค่โครงการนี้โครงการเดียวอะค่ะบูมคิดว่าบูมมันต้องงอกมาอีกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบูมก็ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วทุกๆเดือนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าน่าจะทำสัก2รอบแล้วก็ใช้ asset ที่ตัวเอง มีอยู่อย่างแรกก็คือเรื่องของอาหาร เพราะว่านี่เราเรียนทำอาหารอยู่ใช่ป่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำเป็น chef's table หนึ่งอัน ให้ทุกคนมาทานโดยเฉพาะเป็นแบบเป็นอาหารมังสวิรัตินะ ให้รู้ว่าเราไม่ต้องไปทำลายเขา เราก็อร่อยอร่อยได้อะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าน่าจะทำเป็น chef's table ที่ ได้สูตรมาจาก 9 เชฟที่อยากมาร่วม กับโครงการนี้ กับอีกอันก็คือน่าจะเป็น ใช้ทรัพย์สินของเราในส่วนของ บาร์ร้านเหล้าของเรา นี่พูดคุยกันเล่นๆว่าอาจจะใช้ชื่อว่า Drink for Dog หนึ่งดื่มเพื่อน้อง
โครงการที่จะทำนะคะก็คือตั้งใจไว้อะค่ะก็คือจะ ทำผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับหมาและก็แมวนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอาหารหรือขนมนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะโดยที่ทางมุ้ยอะค่ะก็จะเป็นผู้ลงทุนทั้งหมดส่วน รายได้นะคะหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะยกให้มูลนิธิทั้งหมดเลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยโครงการที่ตั้งใจจะทำเนี่ยน่าจะเป็นการหาเงินมาสมทบให้กับมูลนิธิเพื่อที่จะช่วยน้องๆน้องหมาน้องแมวที่เป็นน้องหมาน้องแมวจรจัดนะคะอย่างเช่น น้องหมาน้องแมวที่ถูกเก็บมาหรือมีคนโทรแจ้งให้มูลนิธิไปช่วยทีนี้เนี่ยในระยะเวลาที่เขาต้องการ พักฟื้นหรือพักพิงเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาลในการช่วยเหลือเขาให้อาหารค่าหมอค่า ยาอะไรทุกอย่างในระยะเวลานี้ทางมูลนิธิพี่ว่าขาดเพราะว่าปกติก็จะให้ช่วยบริจาคใน part นี้ที่เห็นแล้วก็ที่บริจาคบ่อยๆนะคะเราก็เลยอยากจะช่วยว่าใน part นี้ก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสไปสู่บ้านใหม่ที่ดีมีคนอุปการะเนี่ยเราก็ต้องหารายได้ส่วนหนึ่งมาช่วยมูลนิธิใน part นี้ซึ่งจะทำให้น้องๆเนี่ยสุขภาพจิตสุขภาพกายสมบูรณ์แข็งแรงก่อนที่จะไปอยู่บ้านใหม่และได้รับโอกาสดีๆต่อไปค่ะ
คือจริงๆพยายามคิดมาตลอดนะคะ ตั้งแต่พี่เก๋โทรศัพท์มาชวนให้เป็น Friend Icon เนี่ย ยังคิดไม่ออก คิดว่าอยากจะทำโครงการอะไรหรือที่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาในการ inspire นิดนึง แต่ว่ารับรองว่าปีหน้าเนี่ยได้เห็นโปรเจกต์ของเราทั้งสองคน PK Yogurt เพื่อ The Voice แน่ๆ
คือจริงๆ อย่างที่เราเห็นปัจจุบันช่วงโควิดเนี่ยมีคนที่ไปรับเลี้ยงหมามาเยอะมาก หรือว่าไปซื้อหมามาเลี้ยงเยอะมาก เพราะว่าด้วยความเหงาด้วยความอะไรแบบ during covid นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าคนเหล่านี้ที่มี power spending เขาพาแบบสุนัขไปที่แบบโรงแรม 5 ดาว ซื้อรถเข็นให้หรือว่ามี พาไปเดิน park อะไรเงี้ยคือเป็นเทรนด์ตอนนี้คนก็เลี้ยงกันเยอะมาก ซึ่งสิตาก็อยาก raise awareness ตรงนี้ว่ามันยังมีน้องหมาที่ด้อยโอกาสที่จริงๆ เราไม่ต้องช็อปหมาใหม่ก็ได้เรามา adopt แล้วมีหมาน่ารักน่ารักที่ต้องการความรักเหมือนกัน ก็อยากได้power spending หรือว่าเสียงของคนที่มีเขาเรียกอะไรมี power ที่จะเลี้ยงหมาได้เนาะมาลอง Raise awareness ให้เขาอาจจะจัดเป็นอีเวนต์ต่างๆขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้เขาได้รู้ว่าเอ้ยยังมี The Voice มีโครงการนี้อยู่ แล้วก็มีน้องหมาที่ต้องการรับเลี้ยง แล้วก็ได้ความรับความอุปการะจากคนที่พอจะมีฐานะดูแลได้ค่ะ
ด้วยความที่พี่จิ๊บเองเป็นนักร้องนะคะจ๋าเองก็มีธุรกิจนอกจากการเป็นนักแสดงก็มีธุรกิจร้านดอกไม้จ๋าก็คุยกับพี่เก๋ว่าถ้าเกิดว่าจ๋าสามารถแบ่งปัน ความสุขจากลูกค้าจากที่ซื้อดอกไม้เนี่ยแล้วเอารายได้ตรงนี้เนี่ยมาช่วยน้องหมาน้องแมวแบบนี้เนี่ยมันจะดีไหม ก็ปรากฏว่าหลายคนก็บอกว่าดีจังลูกค้าจ๋าหลายท่านก็บอกว่าดีจังเลย การซื้อดอกไม้สวยๆจากร้านจ๋าเนี่ยจะได้ส่วนหนึ่งจะได้เอาไปช่วยน้องหมาน้องแมวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้อาหารการผ่าตัดรักษาโรคต่างๆรวมถึงถ้าเกิดว่าจ๋ามีเรื่องราวอะไรสามารถจะแบ่งปันให้เขาได้เนี่ยเหมือนกับทุกคนเสียงตอบรับก็แบบดีมากๆจ๋าก็เลยคิดว่าโครงการที่จ๋าจะทำกับพี่จิ๊บเนี่ยตลอดทั้งปีเนี้ยน่าจะเยอะน่าจะหลากหลายแต่ว่าแน่ๆคือร้านดอกไม้ของน้าจ๋าเจ้าจ๋า Flowers เนี่ยค่ะต้องมามีส่วนร่วมแน่ๆ
ตอนนี้นะคะทางกิฟก็อยากจะใช้วิชาชีพของตัวเองค่ะก็คือ Interior Designer เนี่ยเอามา ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับมูลนิธิค่ะก็อาจจะมีการ ร่วมกันกับพันธมิตรหรือว่า The Voice สร้าง shelter หรือว่าโรงเรือนเพื่อรักษาสัตว์ ในอนาคตค่ะ
อย่างแรกก็คงจะเป็นกระบอกเสียงที่อาจจะดังบ้างเบาบ้างให้กับ The Voice นะคะว่ามีในส่วนของการช่วยเหลือสัตว์ตรงนี้ที่ยังเป็นส่วนที่รอให้ทุกๆคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นในส่วนของการทำเสื้อ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น ดังนั้นก็เลยมี plan กับน้องอีกคนหนึ่งที่ทำแบรนด์อยู่ว่าอยากจะทำเป็นเดรสหรือเป็นเสื้อแฟชั่นที่เป็นลายที่เราคิดขึ้นมาเองเป็นน้องหมาน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นดีไซน์แบบเราแล้วก็หารายได้ให้กับมูลนิธิด้วยค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพราะว่าถือเป็นโอกาสและที่เราจะเป็นหนึ่งเสียงให้กับสัตว์สี่ขาที่เขาไม่สามารถพูดได้
รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับมูลนิธิค่ะ
รู้สึกดีค่ะแล้วก็ยินดีมากดีใจมาก
รู้สึกดีใจมากที่พี่เก๋โทรไปอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยพี่เก๋ยังนึกถึงเราอะไรเงี้ยครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจไม่ต้องตัดสินใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยก็บอกแกไปเลยว่ายินดีมาก
ความรู้สึกก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้มาเป็นหนึ่งใน Friend Icon ของ Friend of the Voice นะคะ
ก็ต้องดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราชื่นชอบนะคะ ก็คือการทำบุญให้กับ สัตว์เลี้ยง
ก็ดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำประโยชน์ให้กับทางมูลนิธิ
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ คนที่เรารักคนที่ต้องหมายถึงในที่นี้ก็คือเก๋และพวก น้องๆหมาแมวทั้งหลายนะคะ ก็ยินดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ชวนด้วย เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ได้ทำอะไรให้เขาบ้างค่ะ
มันก็เหมือนอยู่ใน part ของเขาอยู่แล้วอะก็เป็นปกติมากกว่า เราไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษหรืออะไรที่อยู่ในกลุ่มของเขา แต่รู้สึกดีใจแทนเขาที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแบบเหมือนขอความช่วยเหลือจากใครหรืออะไรแบบเนี้ยทุกคนมาร่วมมือกับเขาอะรู้สึกดีใจแทนเขาที่หลายๆคนไม่ได้ทิ้งเขาให้เขาทำอยู่คนเดียวอะค่ะ
แต่แค่รู้สึกว่าในการที่มาแบบนี้มันเป็นตัวแทนของคนที่รักสุนัขรักแมว แล้วก็อยากจะทำอะไรสำหรับหมาแมวอีกหลายหลายต่อหลายพันตัวเลยที่ขาดความอบอุ่น เราคิดว่าถ้าเราให้โมย่าลูก้าคือหมา2ตัวที่บ้านได้อะเราก็น่าจะสามารถจะ แพร่ให้อีก ไม่มากก็น้อยแล้วกันกับอีกหลายตัวที่น่าสงสารอยู่ครับ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกับโครงการ Friend of the Voice นะคะ แล้วก็เป็นไอคอนคนหนึ่งที่เมื่อกี้เราก็มีการได้คุยกับหลายๆท่าน แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมี passion ในการที่จะแบบมาช่วยทำให้ society ในเมืองไทยมันดีขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นเสียงอีกหนึ่งกระบอกเสียงหนึ่งที่จะช่วยมูลนิธิได้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมโครงการนี้ แล้วก็เป็นโครงการที่เห็นน้องเขาทำและทำมาต่อเนื่อง ก็เลยคิดว่าไม่ใช่บางคนทำมาแล้วทิ้งทำมาแล้วทิ้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นด้วยความต่อเนื่องของเขาด้วยความตั้งใจของเขา แล้วก็ด้วยความที่ว่า ปรึกษาเราได้จริง
พอเขาเอ่ยปากชวนเราแทบไม่ต้องคิดเลย เพราะเราใช้ความรู้สึกนำพาไป ความรู้สึกของเราบอกว่าตกลงและจะทำให้ดีที่สุด ก็ขอบคุณพี่เก๋มากๆนะคะ และขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยที่ให้เกียรติแล้วก็ไว้วางใจเราสองคนให้เป็น Friends of the Voice ค่ะ
มันตอบโจทย์ชีวิตว่าต้องการอะไร แล้วความสุขของเราคืออะไรจริงๆอะค่ะแล้วเราก็ได้ตามหามันเจอแล้วว่าแบบ รับนี่มันรับนี่มันเจ๋งนะคะ การได้รับอะไรจากใครอะแต่การให้มันเจ๋งกว่า
สิ่งหนึ่งที่สังคมได้รับความชัดเจน ตลอดช่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาของมูลนิธิ The Voice แล้วก็คุณเก๋เนี่ยก็คือคำว่า ความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่น
เก๋เชื่อว่าคนที่เจริญแล้วเนี่ยเราต้องช่วยเหลือชีวิตที่อ่อนแอกว่าและหนึ่งในนั้นก็คือชีวิตของสัตว์นั่นเอง นอกจากจะขอบคุณ Friend Icon คนไทยทุกคนแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะมูลนิธิของเราทีมงานของเราทุกคน เราเริ่มจากแรงไม่กี่แรงนะคะ3-4 คนปัจจุบันนี้เรามีกันทั้งหมดเนี่ยที่ทำกันประจำเลยนะคะมีกัน10 กว่าชีวิตเท่านั้นเอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะกับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ